สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายผ่านเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีที่เรา Random ในแต่ละครั้งนะคะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางหรือเอาแนวคิดข้อคิดดีๆกลับไปนะคะ บางทีอาจจะได้กำลังใจดีๆนะคะ หรือแนวคิดที่จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ next step ต่อไปของคุณนะคะ การทำนายนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ บางทีอาจจะไม่ตรงเลยเนาะถือว่าเข้ามารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ และขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาในคอนเทนต์นะคะ อธิษฐานกับไพ่นะคะทำนายในส่วนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ ขอพลังงานจากไพ่นะคะทำนายดวงชะตา หรือชี้แนะนำทางในสิ่งที่เราจะเตรียมตัววางแผนเนาะในช่วงนี้ เหตุการณ์ช่วงนี้นะคะ ชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง มีคำแนะนำอะไรบ้าง มีอะไรที่เราจะต้องเตรียมตัวรับมือกับมันบ้าง วันนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอ Random เลือกไพ่นะคะ สักสิบใบนะคะ ไปพร้อมกันเลยเนาะ ขอพลังงานจากไพ่ทำนายเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะคะ ที่จะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ เพื่อที่จะได้เตรียมตัว หรือบางทีอาจจะเป็นคำแนะนำดีๆ ในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในครั้งนี้นะคะทำนายดวงชะตาเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ในสุดท้าย เรามาดูไพ่ที่เราได้นะคะ เราได้ The Tower นะคะ อธิษฐานถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะ The Tower ก็มาเลยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู The Justice นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีตุล The World นะคะ มี The World เข้ามาช่วย King ถือดาบนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม สามดาบนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุลมเช่นกัน สองไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู The Lover นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีมิถุนนะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเช่นกันนะคะ สุดท้ายนะคะเจ็ดถ้วย เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความหลักๆนะคะ ที่ไพ่สื่อถึงสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ เป็นในส่วนของ The Tower นะคะ The Tower เป็นพลังงานการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเนาะ มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันควบคุมไม่ได้นะคะ บางทีเกิดขึ้นมันอาจจะมีความรุนแรงได้รับความเสียหาย ถือว่าไพ่ตัวนี้เข้ามาเตือนสติเรานะคะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมรับแหละนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ได้คู่กันเป็นในส่วนของ สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้าเนาะ มันสื่อถึงว่าสี่ไม้เท้ามันสื่อถึง ในเรื่องของความมั่นคง ความหนักแน่น ความมั่นใจนะคะ ซึ่งณตอนนี้ถ้าบางทีเรามีในเรื่องของเราอาจจะมั่นใจหรือว่าหนักแน่นนะคะ มั่นใจในตัวเอง หนักแน่นในบางเรื่องที่เราเจออยู่ณตอนนี้ หรือว่าหนักแน่นในความสัมพันธ์ หรือว่ามั่นใจในอะไรสักอย่าง The World The Tower ขึ้นมานะคะ มองว่าเหมือนมาเตือนว่าให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอย่าประมาทนะคะ นั่นสื่อถึงว่าณทุกวันเนี้ยนะคะ ในช่วงเนี้ยนะคะ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้พยายามควบคุมอารมณ์ให้ใช้สตินำทางนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการลดความรุนแรงที่มันอาจจะเกิดขึ้นให้มันเบาลงนะคะ ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นไพ่ที่แบบว่าสื่อความหมายในทิศทางที่มันน่ากลัวเนาะ เพราะบางทีเป็นไพ่ที่แบบเตือนหรือว่าสื่อขึ้นมา ถึงเรานะคะ ยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของที่พักอาศัยนะคะ ต้องตรวจเช็คว่ามีอะไรบ้างที่แบบที่เราใช้งานทุกวันที่ยังไม่เคยตรวจเช็คไม่เคยตรวจสอบ อาจจะต้องมีการซ่อมแซมหรือเปล่านะคะ ยิ่งถ้าเป็นอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักรรถยนต์ยานพาหนะที่เราใช้ใช้ทุกวันทุกวันนะคะ ดูว่ามันถึงรอบที่จะต้องตรวจสอบ ตรวจเช็คหรือยังนะคะ เพราะบางทีถ้าหากว่าเราละเลย ยิ่งเราใช้งานทุกวันเนาะมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการนำมันมาใช้นะคะ ยิ่งเป็นยวดยานพาหนะที่เราใช้เดินทางยิ่งเดินทางทุกวันเดินทางไกลๆเนาะมันต้องหมั่นตรวจสอบตรวจเช็คนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีการตรวจสอบตรวจเช็คสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากที่รุนแรงนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นแค่เล็กๆน้อยๆคือบรรเทาความรุนแรงลงนะคะ ตัวนี้ก็คือไพ่ขึ้นมาเตือนเราเนาะ หรือถ้าสื่อถึงอารมณ์ความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีในเรื่องของปัญหาทะเลาะทะเลาะกันความขัดแย้งกันนะคะ ถ้ามันมีในเรื่องของเอาอารมณ์มาใส่เข้าไปด้วย การพูดคุยกันแน่นอนนะคะ มันก็คงไม่ได้จบลงสวยไม่ได้จบลงด้วยดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ระงับอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ หรือบางทีอาจจะแยกกันสักพักสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกัน มองว่าการพูดคุยกันตกลงใดๆมันจะเป็นไปในทิศทางที่มันดีกว่าการใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่า ไพ่ตัวนี้นะคะสองใบเนี่ยขึ้นมานะคะ สื่อเตือนเหมือนกับเตือนเราแหละว่าถ้าตอนนี้คุณมั่นใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่กับคุณณปัจจุบันนะคะ ให้ เขาเรียกว่าให้ลดละเหมือนกับให้ใช้อย่างมีสติ ให้กลับมาตรวจสอบให้กลับมาตรวจเช็คเพราะทุกสิ่งมันไม่แน่นอน มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นเราควรป้องกันก็คือในเรื่องของใช้สติใช้ชีวิตอย่าอย่าประมาท มีการตรวจเช็คตรวจตรวจสอบทุกสิ่งที่มันอยู่ที่เราใช้ทุกวันอาจจะไม่ใช่แบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบต้องไปรื้อค้นมาตรวจสอบหมดนะคะ คือเป็นสิ่งที่แบบมันจำเป็นที่แบบบางทีเราละเลยเราลืมไป โดยเฉพาะพวกแบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นในบ้านอาจจะเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า อ่าพวกอ่าที่มันอาจจะเป็นอันตรายเนาะพวกพวกถังกงถังแก๊สอะไรพวกเนี้ยนะคะ คือแบบว่ามันอาจจะเกิดได้พวกไฟฟ้าปลั๊กอะไรต่างๆเนาะอาจจะต้องมีการตรวจเช็คถ้าเกิดว่าหลายปีผ่านมาแล้วไม่เคยตรวจสอบตรวจเช็คเลยอะไรประมาณนี้ อย่างรถยนต์ที่เราใช้ทุกวันเครื่องมือเครื่องจักรที่เราใช้ทุกวันอะไรประมาณเนี้ยถ้าไม่ได้แบบตรวจเช็คตรวจสอบก่อนใช้เราก็เช็คแล้วก็ตรวจสอบสักนิดนึงนะคะ ก่อนเดินทางยิ่งเดินทางไกลเนาะก็ต้องมีการตรวจสอบตรวจเช็คนะคะ มีปัญหาอารมณ์ที่แบบว่าความขัดแย้งกับใครนะตอนนี้ก็คือให้ใจเย็นก่อนแล้วค่อยกลับไปคุยกันด้วยเหตุผลมันน่าจะไกล่เกลี่ยแล้วก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นในส่วนของ The Justice เนาะมันสื่อถึงว่าถ้าที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นช่วงปีที่แล้วปลายปีที่แล้วหรือเปล่าตั้งแต่เดือนตุลาคมหรือเปล่านะคะ ที่แบบคุณมีการเหมือนแบบว่าฟ้องร้องคดีหรือเรียกร้องความยุติธรรมอะไรบางอย่าง หรืออาจจะสื่อถึงในเรื่องของการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆนะคะ หรือบางทีอาจจะสื่อไปถึงในเรื่องของเอกสารที่คุณจะต้องเตรียมนะคะ ตัวเนี้ยนะคะที่ไพ่ขึ้นมาเนาะแล้วมันมี The World ขึ้นมานะคะ ถ้าตัวถ้ามี The World ขึ้นมา มันสื่อถึงว่ามันเป็นความสบายใจในระดับหนึ่งเนาะเพราะมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของการฟ้องร้อง คุณก็จะมีคนแบบเหมือนบริวารเหมือนแบบคนที่แบบคอยให้ข้อมูลสนับสนุนคุณนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะหาข้อมูลได้ทางจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ทางออนไลน์ทางแบบที่จะให้ข้อมูลในการที่แบบว่า นำทางคุณในเรื่องของคดี หรือในเรื่องของเอกสารที่คุณจัดเตรียมอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือถ้าคุณทำในเรื่องของเอกสาร การฟ้องร้องนะคะ หรือการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนาะเพราะมันมีในเรื่องของเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือมีคนคอยช่วยเหลือคนที่จะคอยช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นรุ่นน้องนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะให้คำแนะนำว่าให้คุณไปหาจากที่ไหนจากออนไลน์นะคะ search ค้นหาจากที่ไหนติดต่อใครประมาณนี้นะคะ คือมีคนที่แบบคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ในเรื่องของเอกสาร หรือว่าแนวโน้มในเรื่องของแบบว่าถ้ามันมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเนาะแล้วถ้ายิ่งเป็นในเรื่องของคดีฟ้องร้องนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ เตือนขึ้นมาเลยแหละนะเพราะเป็นสำคัญเลยว่าให้ใช้ในเรื่องของว่าหลักฐานคุณต้องแน่นนะคะ คุณอย่ามั่นใจอะไรที่แบบเขาเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีการตรวจสอบตรวจเช็คดีๆ ยิ่งถ้าเป็นคดีความเนาะให้มีการตรวจเช็คอะไรดีๆ แล้วก็ถ้าเป็นคดีความด้วย คือให้ระวังในเรื่องของการเสพข่าวออนไลน์อะไรต่างๆด้วยนะคะ อ่าอันนี้ก็คือไพ่ขึ้นมาเตือนเนาะทีนี้นะคะ อ่าสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนาะที่ไพ่ขึ้นมาบางทีนะคะ มันอาจจะสื่อถึงว่าเราคาดหวังกับใครสักคนหนึ่งถ้ามันมีการเรียกร้องหรือว่าในเรื่องของการตัดสินใจเนาะถ้าเราคาดหวังว่าเราจะเรียกว่า หรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงการตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าคุณคาดหวังการตัดสินใจ จากใครสักคนหนึ่งนะคะ บางทีเขาคนนี้ถ้ามันไม่ใช่ในในเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาล การเตรียมเอกสารนะคะ หรือบางทีอ่ะคุณอาจจะสื่อถึงว่าคุณเรียกร้องความยุติธรรมหรือว่าการตัดสินใจจากใครสักคนหนึ่ง ถ้ายิ่งเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นชาวธาตุธาตุลมแหละนะคะ มิถุนตุลกุม คุณคาดหวังว่าเขาจะเลือกคุณ แต่ใดๆแล้วอ่ะ มันจะผิดพลาดตรงนี้เนาะ ความตรงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่า The Tower ก็ขึ้นมาแหละ มันเหมือนกับ หรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่า คนคนนี้นะคะ ที่คุณเจอมันเหมือนกับ หรือว่าคุณเจอเขาผ่านโลกออนไลน์ หรือบางทีเขาอาจจะคุยกับหลายๆคน แล้วทีนี้เหมือนคุณต้องการให้เขาตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าในความสัมพันธ์นะคะ ใดๆแล้วเหมือนคุณก็จะมั่นใจแหละว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์มากที่เขาจะเลือก หรือคุณมีเปอร์เซ็นต์มากที่คุณจะถูกต้องเป็นฝ่ายถูกเนาะ แต่ใดๆแล้วคนที่ตัดสินใจเนี่ยคนนี้หรือว่าคนที่เลือกนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้แบบตรงตามที่คุณคาดหวัง ถ้าคุณคาดหวังว่าเขาจะเลือกคุณ บางทีเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณ ถ้าคุณคาดหวังว่าเขาจะบอกว่าคุณถูกต้อง บางทีมันอาจจะไม่ได้ ได้ยินจากเขาว่าคุณเป็นฝ่ายถูกเนาะ เพราะมันมีไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ มันเป็นในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจที่มันอาจจะเกิดขึ้น ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบให้เราแบบว่าอย่าคาดหวังอะไรมากจากคนคนนี้ ถ้าคุณคาดหวังให้ใครตัดสินใจเลือก หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับคุณ อาจจะแบบว่าตัดสินใจเลือกคุณ ตัดสินใจ เซ็นเอกสารตรงนี้ตรงนั้นให้คุณนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเอกสารสำคัญ คุณมองว่าเขาคนนี้จะต้องจะต้องช่วยคุณช่วยเซ็นช่วยเป็นพยานหรืออะไรต่างๆนะคะคาดผิดเพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือคุณ คุณอาจจะผิดหวังได้ ในส่วนนี้คือต้องต้องเตรียมแผนสำรองอะเนาะ สำหรับการที่แบบจะทำอะไรคือจะเหมือนกับแบบว่าเตือนเราขึ้นมาแหละว่าทำอะไรก็คืออย่ามีแค่แผนเดียวต้องมีแผนสำรองด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่มันดีอย่างหนึ่งต่อใจคือมองว่า partner ของคุณ นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนคนที่คุณสนิทด้วยอ่ะเหมือนแบบบางทีอ่ะเขาก็พร้อมที่จะวางแผนร่วมกับคุณนะ เหมือนกับปรึกษาคอยให้คำปรึกษา คือคุณต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรนะคะ เขาพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ตัวนี้เป็นพลังงานของชาวราศีมิถุนนะคะ บางทีอาจจะเป็นเดือนที่แบบว่ามันเกี่ยวข้องที่แบบ อ่าเขาเรียกว่าถ้ามันเป็นในเรื่องของการขอความช่วยเหลือในเดือนเนี้ยนะคะ มีแนวโน้มที่แบบคนที่คุณขอความช่วยเหลือ เขาจะตอบรับตอบกลับ หรือบางทีอาจจะสื่อถึงว่าคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณเขาอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนหรือเปล่านะคะ ในเรื่องหรือว่าสิ่งที่คุณเจออยู่ณตอนนี้นะคะ ทีนี้นะคะมองว่านอกจากนั้นแล้วใดๆแล้วอ่ะถ้าคุณร้องขอความช่วยเหลือเนาะเหมือนคุณก็จะมีหลายคนอยู่นะ สมมติว่าคุณเจอประเด็นปัญหา หรืออาจจะเป็นในเรื่องของเอกสารเอกสารนะคุณต้องการที่ปรึกษา คุณมีในหัวเยอะเลยว่าจะต้องไปปรึกษาใครนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือให้เลือกดีๆ ให้เลือกคนที่จะช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นชาว ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเราอธิษฐานกับไพ่นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะมันมีเรื่องอะไรบ้างเนาะไพ่ก็ขึ้นมามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่คาดคิดนะคะถึงแม้ว่าณตอนนี้คุณจะมีความมั่นใจในในตัวคุณเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความถูกต้องหรือบางทีคุณเรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้องให้แบบใครคนใดคนหนึ่งตัดสินใจจะเซ็นเอกสารหรือจะทำอะไรให้กับคุณถ้าคุณคาดหวังกับเขาคนนั้นมากว่าเขาจะต้องทำให้เขาจะต้องช่วยจริงๆแล้วบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวังคุณต้องมีแผนสำรองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่เตือนขึ้นมาก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือเหมือนแบบว่าให้มีแผนสำรองเพราะคนที่คุณคาดหวังว่าเขาจะตัดสินใจเลือกคุณหรือว่าให้ความยุติธรรมกับคุณหรือช่วยเหลือคุณอ่ะคนที่คุณคาดหวังไว้อ่ะคนคนนี้บางทีเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคุณคุณอาจจะผิดหวังจากตรงนี้ได้นะคะตัวนี้ก็คือในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะคนที่จะช่วยเหลือคุณดีที่สุดอ่ะอาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนที่คุณสนิทนะคะที่เขาจะช่วยเหลือคุณเนาะพลังงานไพ่ตัวนี้นะคะสื่อขึ้นมาเหมือนเตือนเราแหละนะคะว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีสติควบคุมอารมณ์นะคะสิ่งไหนที่ไม่เคยตรวจสอบตรวจเช็คนะคะรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพนะคะให้สังเกตดีๆเนาะถ้ามันมีความผิดปกติก็คือให้เข้าพบหมอเพื่อที่บางทีเราอาจจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรล่วงหน้านะคะตัวนี้ก็คือในสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มนะคะว่าจริงๆแล้วแนวโน้มที่เจออยู่มันจะดีขึ้นใช่ไหมสิ่งที่เจออยู่มันจะดีขึ้นใช่ไหมมันจะดีขึ้นแต่ก็ต้องให้อดทนหน่อยนะคะบางทีเขาเรียกว่าต้องใช้ความอดทนนะเพราะว่าไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมานะคะแต่ถามว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมผ่านไปได้ด้วยดีนะคะบางทีคุณก็จะต้องหาในส่วนของความรีแลกซ์ความผ่อนคลายบ้างนะคะเพื่อที่จะแบบไปเจรจาต่อรองมันเหมือนกับบางทีมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอ่าเป็นคล้ายๆลักษณะเหมือนแบบว่าไปพูดคุยไกล่เกลี่ยกันนะคะยิ่งถ้าเป็นคดีความหรือว่ามีเรื่องที่แบบมันบาดหมางกันทะเลาะกันนะคะการไกล่เกลี่ยจะเป็นทางออกที่ดีนะคะให้กับคุณเนาะมาดูไพ่ออราเคิลที่ขึ้นเรามาสุ่มเลือกไพ่ก่อนข้อความที่สื่อถึงคุณนะคะตัวนี้นะคะเป็นไพ่หมีตัวนี้มันมันสื่อถึงมันลิงก์กันมากกับ The Tower นะคะไพ่ตัวนี้เป็นพลังงานที่ลิงก์กันมากตัวนี้นะคะมันเหมือนกับหมีที่แบบว่าบางทีมันเป็นคือหมีถ้าถ้าฤดูหนาวมันเป็นฤดูที่แบบเหมือนแบบเขาต้องเก็บตัวนะคะบางทีมันเหมือนกับหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันนะคะสภาวะเหตุการณ์นี้เหมือนเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องเผชิญกับมันแต่ใดๆแล้วเราก็ต้องป้องกันเหมือนตัวเนี้ยนะคะเมื่อถึงฤดูหนาวเนาะด้วยที่แบบความหนาวมันนั่นเขาก็ต้องมีการในเรื่องของเตรียมพร้อมในเรื่องของอาหารนะคะเพื่อที่จะรอฤดูใบไม้ผลิเหมือนกันนะคะในช่วงที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะตอนเนี้ยนะคะเราไม่สามารถบางครั้งเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แต่เราสามารถที่จะป้องกันให้มันแบบบรรเทาลงได้นะคะอุบัติเหตุที่มันที่แบบอาจจะเกิดขึ้นรุนแรงเราสามารถที่จะป้องกันตรวจเช็คให้มันแบบอ่าเบาลงได้นะคะผ่อนจากหนักลงมาเป็นเบาเนาะต่อมานะคะเป็นในส่วนของจระเข้นะคะลักษณะของจระเข้คือมันเหมือนกับเป็นในลักษณะที่แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าเก็บตัวเงียบสังเกตการแบบเงียบๆไม่โผงผาง เมื่อถึงเวลาแล้วคือแบบว่าอย่างเช่นเหมือนแบบเวลาที่เห็นศัตรูมาหรืออะไรเงี้ยถึงจะใช้พลังนั้นเต็มที่ แต่เขาจะไม่ใช่เป็นแบบที่แบบว่าว่ายให้เห็นแบบ เขาเรียกว่าเหมือนปลาที่แบบว่ายไปว่ายมานะคะ มันจะมีการลักษณะเขาคือจะเก็บตัวเงียบนะคะเป็นในลักษณะที่แบบว่าจะใช้เมื่อจำเป็นเช่นกันนะคะ ตัวนี้มันก็สื่อถึงว่าถ้ายิ่งคุณ เจอปัญหาหรือว่าเจอ คนที่แบบนำเรื่องนำความรู้สึกที่มันเป็น negative เข้ามาเนาะมันเหมือนกับบางทีเราก็แค่แบบรับฟังแล้วก็สังเกตการอยู่เงียบๆนะคะเหมือนกับเก็บข้อมูลไว้นะคะมีอะไรคือเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยนำไปโชว์นำไปเปิดเผยเมื่อถึงเวลา ยิ่งถ้าเป็นเรื่องฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลเนาะก็เหมือนกับแบบว่าสังเกตการเงียบๆเก็บข้อมูลเงียบๆนะคะเพื่อที่แบบพอมีหลักฐานพร้อมเมื่อถึงเวลาเราถึงนำหลักฐานไปเปิดไปโชว์นะคะทีนี้นะคะ buffalo เนาะตัวนี้ก็คือกระบือนะคะตัวนี้มันสื่อถึงว่าเขามองนะคะว่าถ้าเราดูในลักษณะของอ่ากระบือนะคะเขาจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าเขามองว่าชีวิตเนี้ยมันมีแค่ชีวิตเดียวจะไปกลัวอะไรนะคะขอให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่มีความสุขกับชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ที่สื่อมันเหมือนกับว่าบางสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเราอ่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะแต่เราป้องกันลดจากหนักเป็นเบาได้ก็คือเหมือนกับเตรียมพร้อมเหมือนกับที่ The Tower เข้ามานะคะบางทีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นมันรุนแรงแต่เราสามารถที่จะป้องกันตรวจสอบตรวจเช็คนะคะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทให้สตินำพาถ้าณตอนนั้นนะคะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดขัดแย้งกับใครก็แล้วแต่นะคะอาจจะต้องเดินออกจากจุดจุดนั้นไปก่อนสงบสติก่อนแล้วค่อยกลับมาพูดคุยบางทีมันอาจจะตกลงกันได้ดีกว่านะคะ จระเข้เนาะมันสื่อในลักษณะที่แบบว่าอย่าผงผางสังเกตการอย่างเงียบๆเก็บข้อมูลอย่างเงียบๆเมื่อถึงเวลาจงใช้พลังนั้นเหมือนกันถ้ายิ่งมันมีในเรื่องของที่แบบว่าเราต้องเก็บข้อมูลฟ้องร้องคดีหรือไปพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เหมือนเก็บข้อมูลเงียบๆสังเกตการเงียบๆไม่โผงผางไม่โวยวายนะคะตัวเนี้ยมันจะทำให้เหมือนเป็นลักษณะที่แบบว่าเราอาจจะเป็นฝ่ายชนะได้นะคะตัวนี้นะคะสื่อถึงว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แหละถ้าเรามัวแต่ไปคิดมากนะคะมันอาจจะทำให้ชีวิตที่เรามีอยู่ณปัจจุบันไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเหมือนกับแบบอะไรเข้ามาคือเหมือนแบบคิดวันต่อวันนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขตัวนี้ก็คืออ่าเป็นข้อความจากไพ่ออราเคิลที่สื่อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนาะที่มันจะเกิดขึ้นไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะคะขอให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะแล้วก็มีสติตลอดเวลานะคะอันไหนที่แบบมีปัญหาทะเลาะแบบทะเลาะกันนะคะให้ออกจากจุดจุดนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันการไกล่เกลี่ยเป็นทางออกที่ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะคะอันไหนที่แบบเราไม่เคยตรวจเช็คตรวจสอบก็คือให้ตรวจเช็คตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นบ้านอุปกรณ์ไฟฟ้า ยวดยานพาหนะเครื่องจักรนะคะรวมไปถึงสุขภาพของเราด้วยเนาะอันนี้ก็คือในสิ่งที่เป็นข้อความจากไพ่จากเรื่องเล่าการทำนายในวันนี้นะคะ